กกต.สั่งพิจารณาป้ายปัตตานีจัดการตนเองของพรรคเป็นธรรม หลังหน่วยงานความมั่นคงระบุว่าหมิ่นเหม่ต่อความมั่นคงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายกัณวีสืบแสง เลขาธิการพรรคเป็นธรรม เดินทางมายื่นหนังสือชี้แจงกกต.กรณีป้ายหาเสียงที่มีข้อความปัตตานีจัดการตนเอง โดยกกต.จังหวัดนราธิวาสขอให้นายฮาฟิสยาโกะผู้สมัครสสเขต 3 นราธิวาสชี้แจงหลังจากหน่วยงานความมั่นคงแจ้งว่าเป็นข้อความที่หมิ่นเหม่ต่อความมั่นคงใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ นโยบายปัตตานีจัดการตนเองแตกต่างจากการปกครองตนเองเนื่องจากเป็นการกระจายอำนาจเป็นเรื่อง management ไม่ใช่ governance ส่วนการที่หน่วยงานความมั่นคงมองว่าหมิ่นเหม่เป็นเพราะระบบราชการยังควบคุมการเมืองซึ่งพรรคเป็นธรรมจะสู้ต่อไปเพราะเป็นคำสัตย์ที่พรรคให้ไว้กับประชาชนในพื้นที่แล้ว พร้อมยืนยันนโยบายนี้ไม่ขัดต่อกฎหมายสามารถกำหนดงบประมาณในการบริหารจัดการตนเองได้
แล้วก็คำว่าปาตานีจัดการตนเองเนี่ยปาตานีจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นพื้นที่ของรวมใน3จังหวัดและบวกกับ4อำเภอของสงขลาจริงพอเราใช้คำว่าปาตานีจัดการตนเองก็คือไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะลานราธิวาสจัดการตนเองหรือสงขลาจัดการตนเองมันก็คือนโยบายจังหวัดจัดการตนเองนั่นเองครับ
อ๋อที่ว่าฝ่ายมั่นคงเขาเป็นห่วงนั้นเป็นเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเรียกร้องเรื่องการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่าคะ
อันนั้นก็น่าจะเป็นความห่วงใยของฝ่ายความมั่นคงนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องมองให้ไกลว่าศตวรรษที่ 21 แล้วเนี่ยความกังวลเก่าๆเดิมๆก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปคือเราไม่สามารถติดยึดอยู่กับสงครามเย็นได้เพราะฉะนั้นหน่วยงานความมั่นคงเองจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับให้ทันสมัยกับโลกปัจจุบัน